เรื่องก๊าซเรื่องง่าย วิธีตรวจสอบถังก๊าซให้ปลอดภัยหลังน้ำท่วม
เมื่อถังก๊าซพร้อมใช้งานแล้ว อุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับถังก๊าซก็ต้องได้รับการตรวจสอบด้วยเช่นกันนะครับ วิธีง่ายๆ ก็คือนำฟองน้ำมาชุบน้ำสบู่แล้วชโลมไปยังจุดตรวจสอบได้แก่ จุดที่ หนึ่ง รอยต่อบริเวณถังและวาล์วหากเกิดฟองสบู่ผุดขึ้น แสดงว่าถังก๊าซและวาล์วต่อกันไม่สนิท มีรอยรั่ว จุดที่ สอง รอยต่อบริเวณหัวปรับแรงดันและวาล์วหากเกิดฟองสบู่ผุดขึ้น แสดงว่าหัวปรับแรงดันรั่ว หรือต่อกับวาล์วไม่สนิท จุดที่ สาม สายส่งก๊าซหากเกิดฟองสบู่ผุดขึ้น หรือสายมีลักษณะบวมแข็ง แสดงว่าสายเสื่อมคุณภาพ ทันทีที่พบฟองสบู่ผุดขึ้น ให้รีบปิดวาล์วและหยุดการใช้งาน จากนั้นแจ้งร้านค้าก๊าซหุงต้ม ให้นำถังหรืออุปกรณ์ที่ชำรุดมาเปลี่ยน เมื่อตรวจสอบครบทุกขั้นตอนแล้ว ทีนี้คุณก็สามารถจะปรุงอาหารได้อย่างสบายใจ
ด้วยความห่วงใยจากก๊าซหุงต้มปตท คุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง